NVIDIA เนี่ยได้มีการเปิดตัวการ์ดจอ RTX 5060 Ti พร้อมวางขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าการเปิดตัวและวางขายเนี่ยมันมีดราม่าอยู่พอสมควรนะครับ คือไอ้ 5060 Ti เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ หลักๆก็มีรุ่นขนาด VRAM 16 GB กับ 8 GB นะครับ แต่ดราม่าก็คือที่เห็นรีวิวบนเน็ตส่วนใหญ่จากทางสื่อเนี่ยครับไม่ใช่ร้านหรือว่าคนที่ซื้อไปแล้วมารีวิวกันเองนะครับ มักจะเป็นรุ่น 16 GB เป็นหลัก ส่วน 8 GB เนี่ยแทบไม่เห็นสื่อไหนได้รีวิวเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้มีรายงานเข้ามานะครับจากสื่อต่างประเทศบอกว่า NVIDIA เนี่ยพยายามกีดกันไม่ให้สื่อต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงสินค้าตัว 8 GB เอาไปรีวิวได้นะครับ โดยครับทางช่อง Hardware Unboxed เนี่ยได้บอกเข้ามาเองนะครับว่าเขาเนี่ยมีการคุย NVIDIA NVIDIA บอกว่าไม่ได้ห้ามอะไรสามารถรีวิวรุ่น 8 GB ได้ด้วย แต่ว่าพอเขาไปต่อทางบอร์ด partner หรือว่าแบรนด์การ์ดจอทั้งหลายเนี่ยครับเขากลับได้รับเหตุผลมาว่าไม่สามารถให้การ์ดรีวิวได้ด้วยเหตุผลหลายประการ ประการแรกก็คือในเรื่องของความพร้อมตัวการ์ด ซึ่งก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าความพร้อมตัวการ์ดเนี่ยหมายความว่ายังไง จริงๆการ์ดมันขายแล้วมันก็ควรจะพร้อมแล้วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือเหตุผลตรงๆก็คือ NVIDIA ไม่ต้องการให้แบรนด์ partner เนี่ยส่งการ์ดรุ่น 8 GB ให้สื่อไปรีวิวครับ แต่คือในโลกความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับที่แบรนด์เขาจะห้ามสื่อมารีวิวอะไรนะครับ เพราะว่าอาจจะทำได้แค่หลักๆ แล้วก็คือแบบไม่ส่งของให้ก่อนวันเปิดตัวเท่านั้น พอของมันมาขายจริงเนี่ยยังไงสื่อก็สามารถหาสินค้ามารีวิวได้จากช่องทางอื่นอยู่ดีนะครับ และในกรณีนี้เราก็เห็นแล้วนะครับ บางสื่อเนี่ยมีการหยิบรุ่น 8 GB มาทดสอบ แล้วเห็นได้เลยนะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยแตกต่างจากรุ่น 16 GB แบบชัดเจนนะครับ ในกรณีที่เกมมันเป็นแบบเกม High Texture หรือว่าความละเอียดสูงๆต่างๆเนี่ยมันต่างกันเป็นแบบว่าคนละ segment เลยก็ว่าได้นะครับ บางที Multi Frame Gen มันไม่ได้ช่วยด้วยซ้ำนะฮะ และด้วยความที่ประสิทธิภาพแตกต่างกันพอสมควรเหมือนกับเป็นคนละ segment เนี่ยฮะ ก็ทำให้บางเกมนะครับ frame rate ต่างกันเป็น 10 VRAM บางเกมถ้าเต็มแล้ว8 กิกเนี่ยถึงขั้นกระตุกในขณะที่ตัว 16 กิกไปต่อได้ก็มีเห็นเหมือนกันนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆฮะก็คือถ้าคุณต้องการความสบายใจกับรุ่น 5060 Ti เนี่ยยังไงควรจะซื้อรุ่น 16 กิกไว้ก่อนนะครับ บวกกับผลที่รีวิวเนี่ยมันไม่ค่อยมีออกมาจากหลาย ๆ สื่อเท่าไหร่นะครับทำให้คนที่เขาแบบว่าอยากจะหาซื้อตัว 8 กิกเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยสบายใจนะครับ ดูรีวิวแต่ตัว 16 กิกเราก็ซื้อตัว 16 กิกเป็นหลักนะครับ อันนี้ถูกแล้วเพราะผมก็แนะนำอยู่เสมอนะครับว่าถ้าคุณไม่เห็นผลรีวิวโดยเฉพาะไอ้พวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่สามารถ benchmark ได้เนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผลต่อมานะครับที่ทำให้การ์ดจอรุ่น 8 GB เนี่ยขายไม่ค่อยดีนะครับรายงานตรงนี้ออกมาทางสื่อต่างประเทศนะครับทาง 3D Center เนี่ยเขาได้ทำการอ้างอิงจากร้าน Mind Factory ออกมานะครับ ร้าน Mind Factory เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านที่อดีตเคยใหญ่ แต่ว่าเหมือนจะมีประเด็นทางด้านแบบว่าการเงินอะไรต่างๆ ปัจจุบันนี้ก็เลยเป็นร้านที่เล็กลงมานะครับเขามีการรายงานนะครับว่า RTX 5060 Ti รุ่น 16 GB เนี่ยขายไปแล้ว 105 ตัวนะครับ ส่วนตัว 8 GB เนี่ยไม่มีรายงานเข้ามาแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งการที่ไม่มีรายงานเข้ามาเนี่ยมันเป็นไปได้ 2 ทางนะสื่อวิดีโอการ์ดแชทครับได้ทำการวิเคราะห์ว่าเหตุผลที่มีรายงานเข้ามาก็เป็นเพราะว่ายอดขายเนี่ยมันต่ำมากๆ หรือว่าต่ำกว่า 5 ตัวนะครับ แปลว่าคือไอ้ต่ำกว่า 5 ตัวเนี่ยนับว่าขายไม่ได้ก็เลยไม่รายงานออกมานะครับ หรือไม่อีกทางนึงก็คือ retailer เนี่ยตั้งใจปกปิดยอดขายโดยตรงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นเพราะเหตุผลเดียวกันก็คือขายไม่ค่อยดีไม่อยากให้เห็นอะไรฮะ แต่จากที่ผมดูแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า RTX 5060 Ti เนี่ยเป็นการ์ดรุ่นแรกของตระกูล RTX 50 เลยนะครับ ที่สามารถขายได้ใกล้เคียงกับราคาเปิดตัวหรือว่า MSRP มากพอสมควร และยังพอหาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับ ไม่ได้ขาดตลาดต้องรอของโดนปั่นราคาเหมือนรุ่นก่อนหน้าที่เปิดตัวมาแล้วแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าไอ้การ์ด segment 60 เนี่ยมันเป็นการ์ดที่เน้นเรื่องความคุ้มค่าเป็นหลักอยู่นะครับ และคนที่ซื้อ segment 6060 Ti เนี่ยไม่ใช่คนที่จะยอมกัดฟันจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เหมือนการ์ดรุ่นบนนะครับ ตัวที่ผมมองว่าสามารถโก่งราคาได้มีอยู่แค่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่ไม่มี segment เดียวกันกับคู่แข่งนะครับ ก็คือ RTX 5080 หรือว่า RTX 5090 เท่านั้น เพราะว่าตรงนี้คือถ้าคุณอยากจะได้ความแรงระดับเนี้ยเท่าไหร่คุณต้องจ่ายนะครับ มันไม่มีคู่แข่งมาเปรียบเทียบแล้วฮะ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นอื่นที่มันมีต่ำกว่าลงมาอย่างเช่นแบบ 7070 Ti 60 หรือ 60 Ti ที่ค่ายคู่แข่งกำลังเปิดตัวด้วยนะฮะ อันเนี้ยยังไงถ้ามันมีฝั่งทางเลือกอื่นให้มาเลือกด้วยนะครับ ทางพี่ๆนักกักตุนเนี่ยก็ไม่สามารถโก่งราคาได้มากขนาดนั้น เพราะว่าถ้ายิ่งโก่งไปเยอะคนก็เปลี่ยนไปซื้อตัวอื่นแทนเท่านั้นเองฮะ